สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ป้าสิพามา แกงหน่อไม้เด้อจ้า เป็นเมนูหนึ่งที่ คนอีสานบ้านเรามักหลายเด้อจ้า คือแกงหน่อไม้นี่ล่ะจ้า แกงข้นข้น ใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้า ใส่ผงนัวจักหน่อย แกงแบบบ้านบ้านน่ะจ้ะ ใส่ข้าวเบื่อข้นข้นเด้อจ้า แกงหน่อไม้นี่ขาดบ่ได้คือข้าวเบื่อเด้อจ้าทุกคนเด้อ เป็นตาแซ่บคัก มื้อนี้ใช้เตาฟืนเด้อจ้ะ แกงแบบบ้านบ้าน แกงอยู่ข้างข้างบ้านนี่ล่ะจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บเด้อจ้า ซิมเบิ่งดูเป็นจั่งใด อื้อหือ น้ำยานางข้นข้นเด้อจ้าทุกคน แซ่บคัก ใส่น้ำยานางข้นข้นใส่ มื้อนี้พิเศษแหน่ก็คือสิมีเห็ดปวกใส่นำเด้อจ้าทุกคนเด้อ อืม เห็ดปวกดอกใหญ่ใหญ่ เป็นเมนูที่กินแล้วดึงหัวก็บ่ออกเด้อจ้า ข้าวเหนียวร้อนร้อนเด้อจ้าทุกคนเนาะ อาหารอีสานบ้านเรา บ่มีผู้ใดบ่รู้จักแกงหน่อไม้เนาะทุกคนเนาะ รู้จักเบิดทุกคน มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้า หวัดดี